สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศของการพัฒนาในหลักสูตรการพัฒนาอย่างเข้มสำหรับครูผู้ช่วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีการอบรมกันในหัวข้อเรื่องการจัดสภาพแวดล้อม และการจัดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้นะคะ เป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
At each other like we're going to war. Do we not go rough? We keep throwing things and slamming the door. Do we not get so damn dysfunctional? We start keeping score. Do we not get sick? Yeah, I know that we can't do this no more. But baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Got you stuck on my body, on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, feeling stupid, calling back to you. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night.
Welcome to my class. ยินดีต้อนรับนักศึกษากศนยุคใหม่นะคะ ยุคว้าวว้าวว้าวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนที่เข้ามาเรียนกันในคลาสนี้นะคะขอครูอยากให้พวกเรานะคะ มีความภูมิใจนะคะที่จะเป็นนักศึกษากศนต้นแบบนะคะ ห้า บี Premium ไปกับครูด้วย
ขอขอทำความเคารพหน่อยครับ
ค่ะ เชิญ ค่ะ
Stand up please, stand up please. Good morning.
Morning.
Good อะไรอ่ะ Good noon.
No, in the morning.
In the morning.
Yes. อ่าเราพูดว่า good morning. That's right. ถูกต้องแล้วค่ะ Okay, one two three. Good morning. Sit down please. Okay. Okay. เรามาเริ่มนะคะเรียนรู้กันโดยเฉพาะนะคะเริ่มตอนเช้าเนี่ยนะคะจะมีกิจกรรมหนึ่งที่สร้างนะคะความรักนะคะในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครูอยากจะให้พวกเราลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันก่อนค่ะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ค่ะเมื่อนักศึกษาสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะตอนช่วงเช้า ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนี่ยเช้านี้นะคะ ตอนที่เราตื่นนอนมา เราทำอะไรก่อนเริ่มต้นเลยคะ ตื่นนอนแล้วทำอะไรคะ ลืมตา โอ้โห ลืมตา นะคะ ลืมตาก่อนเลย แล้วทำอะไรต่อจากลืมตาคะ เล่นโทรศัพท์นะคะ ทานข้าวอาบน้ำนะคะ ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็เดินทางมาโรงเรียนนะคะ
อัคเดชอัคเดชมีหน้าที่ โอเค ใบ้สิคะว่ามันคืออะไร
What are you doing?
Dog.
No. It's a it's a world. It's a word. It's a word. One.
อ่า
Yes.
ตอบว่า
Snail.
ถูกไหมคะ อ่า smell โอเค smell อันนี้เอาออกค่ะอ่ะคนต่อไปมาค่ะ
ถูกต้อง Correct. Okay. Ah, the second, the second one. Yeah.
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะถอยห่างนิดนึงค่ะ ถอยห่างนิดนึง
Show, show, show to everyone.
ค่ะอ่ะอ่ะเอียงข้างจะได้เห็นจะได้ไม่หันตูดให้เพื่อน
ผมปวดท้องครับ
English please.
In English, in English คำว่าท้อง
ไม่เห็น You cannot see on your head อ่ะเมื่อกี้เพื่อนใบ้แล้วตอบว่า
พีพิรยา
Stomach.
ปวด
Stomach ache.
Yeah.
Stomach ache ถูกไหมคะ
Stomach ache.
Stomach stomach ache ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ถูกไหมคะเพื่อนๆ
อ่า โอเคอ่ะเป็นถอดหมวกออกมาค่ะ
Yes, correct. Okay.
อ่าแล้วก็มาเป็นคนใบ้นะคะ เราไม่รู้ว่าคนต่อไปค่ะ อืมอืมอืมไม่รู้ว่าคืออะไร
Okay.
อ่า turn around please.
Round round.
Yes, turn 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 around. หมุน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 เออโอเค ค่ะ ปวดหัว
What?
English please.
What? What is this word?
Head headache.
ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูกไหมคะ ตอบถูกไหมอ่าตอบได้ very good.
H H A.
Give me back.
Yes, correct. Okay.
เอ่ออันนี้
Yeah.
ขอโทษนะคะ
Okay.
เออ
Wear the hat.
ได้หมวกสวยเลย Turn around please. Yeah.
Yeah. Okay, start it.
โควิดหรือเปล่า
ปวดหัว ปวดคอ ไม่สบาย ป่วย น้ำมูกไหล ไอ จาม
อีกทีนึงค่ะ Again please.
ไปไปว่าไงคะไปว่าไง
อ๋อหิว
ตอบไม่ได้ครับ
ตอบตอบไม่ได้ทำยังไงขอตัวช่วยไหมคะ อ่า ขอตัวช่วยได้หนึ่งคนค่ะ มองเลยค่ะ เอาใครมาเป็นตัวช่วยคะ
อ่า เพื่อนๆอ่า
คุณคุณตีครับช่วยผมหน่อยครับ ช่วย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 ตอบ
ช่วยใบ้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 อย่าอย่าหันให้เขาเห็นคำตอบถ้าจะให้เขาช่วยค่ะ ค่ะ อ่ะใบ้ลองใบ้หน่อยสิคะอ่ะภาษาอังกฤษคำศัพท์คำนี้เขาใช้ว่าอะไร Have a cold. Is it ถูกไหมคะ อาหารดูซิ Have a cold โอเค เป็นหวัดนะคะ อันนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอหมวกคืนด้วยค่ะ
Very good. Okay, thank you.
ค่ะ ก็วันนี้นะคะจริงๆแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการที่ได้ออกฝึกฝึกออกเสียง แต่เท่าที่ทำพวกเราก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะ See you again next time.
See you again.
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้สมาชิกของพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เรามีการจำลองสถานการณ์ แล้วก็สร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ภายในห้องเรียนให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะคะ หวังว่าคลิปตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ